ทีนี้ในเรื่องของอาการปวดทุติยภูมิที่เราจะเจอได้บ่อยๆ ถ้าเราพูดถึงเยื่อบุโพรงมดลูกเจริญผิดที่คนจะไม่ค่อยเข้าใจ แต่ถ้าเราบอกว่าช็อกโกแลตซีสต์คนจะเข้าใจทันที
อืมใช่ค่ะ
ช็อคโกแลตซีสต์เนี่ยเป็นหนึ่งในตัวเยื่อบุโพรงมดลูกเจริญผิดที่ หรือโรคเลือดประจำเดือนไหลย้อน เวลาที่เรามีประจำเดือนมันมีการกระเด็นกระดอนของเซลล์เยื่อบุโพรงมดลูกที่มันจะกระเด็นกระดอนเข้าไปอยู่ในกล้ามเนื้อมดลูก แทรกอยู่ในกล้ามเนื้อมดลูกหรือกระเด็นกระดอนผ่านท่อหล่นไปในอุ้งเชิงกราน อุ้งเชิงกรานเราด้านหน้าก็อย่างที่รู้มีกระเพาะปัสสาวะฮอร์โมนออกมาทุกวันนั้นเซลล์พวกนี้อยู่ตรงไหนก็สามารถเจริญเติบโตไปได้เรื่อยๆ เวลาที่มันอยู่ในกล้ามเนื้อมดลูก มันก็จะทำให้กล้ามเนื้อมดลูกเรามันหนา ผิดรูปผิดร่าง อ้วนโต ปัญหาคือกล้ามเนื้อมดลูกจะบีบหดรัดตัวได้ไม่ดี อาจจะทำให้คุณเสียเลือดประจำเดือนเยอะปวดท้องเมน
ค่ะ
แต่ถ้ามันเกิดมีน้ำหนักของมดลูกมากขึ้นเรื่อยๆ ยกตัวอย่างพับมาข้างหน้าเยอะๆ ไปกดกระเพาะปัสสาวะ หรือแม้กระทั่งเซลล์พวกนี้สามารถจะซึมเข้าไปในกระเพาะปัสสาวะทำให้มีก้อนๆอยู่ในกระเพาะปัสสาวะ
ค่ะ
อาจจะทำให้ผู้หญิงคนนั้นมีปัสสาวะเป็นเลือดได้ เพราะฉะนั้นถ้ามันไปกดอยู่ตรงไหน มันก็ปวดอยู่ตรงนั้นแหละ เช่นกันถ้ามันกดไปด้านหลังคุณอาจจะมีอาการปวดหลัง พอมันเป็นไปนานๆนานๆเนี่ยมันอาจจะเกิดความสับสน เอ๊ะเราปวดหลัง เราปวดจากกล้ามเนื้อ เราปวดจากกระดูกกดทับเส้นประสาทหรืออะไรพวกนี้หรือเปล่า
อะไรกันแน่ค่ะ
แต่ทุติยภูมิไม่ได้มีแค่เยื่อบุโพรงมดลูกเจริญผิดที่
ค่ะ
อาจจะมีซีสต์ที่รังไข่ อาจจะมีเนื้องอกของตัวมดลูก อาจจะมีนู่นนี่นั่นที่อยู่ในอุ้งเชิงกรานแล้วไปทำให้ปวดได้เช่นกัน ก็ต้องมาหาสาเหตุกัน